มาแล้วนะคะ
ไหน
รถเรานะคะอยู่ชั้นสามค่ะ อยู่ชั้นสามเลยนะคะ
อ๋อ
โอ้ยนี่เขาเลื่อนแบบนี้นะคะ ค่อยๆทำเป็นทีทีละสเต็ปไปนะคะต้องเอาคันนี้ขึ้นไปก่อน
แล้วก็สงสัยเอาคันนี้ที่เหลือมาได้
เขาต้องจำรถเราให้ได้ เลื่อนคันนี้ขึ้นไปนะคะ ยังไงต่อ คนนี้ต้องเก่งเรื่องไอ้เขาเรียกว่าอะไรคะแบบนี้ นี่ นี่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 
อ๋อเขาเลื่อนอย่างนี้ เออ แล้วก็เอานี่ลงมา อ๋อ
ใช่จ้า
อ๋อ
เขาต้องเก่งเขาเรียกว่าอะไรไอ้ไอ้เครื่องไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรคะอิเล็กทรอนิกส์ เก่งเรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะคะ มาแล้วนะคะ ลงมาแล้วค่ะ
ฮะ
มาแล้วนะคะ จอดนิ่งๆ ผู้หญิงจะขึ้นนะคะ ไฮโซมากๆนะคะ ไฮโซมากๆ มาแล้วค่ะ จอดนิ่งสนิท ปื๊ดแล้วเขาก็จะเปิดนี่นะคะ นี่เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ได้จอดรถไฮโซแบบนี้นะคะ ประสบการณ์นะคะ นี่ค่ะ ต้องเก่งเรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะคะอยู่ทางนี้นะคะ เดี๋ยวจะเดินไปขึ้นรถแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ